รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์มอบถุงยังชีพแก่ผู้ที่ประสบอุทกภัยและตรวจความพร้อมโครงการก่อสร้างประตูระบายน้ำ นางสาวศุภมาสอิสระภักดีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์เพื่อติดตามสถานการณ์อุทกภัยและให้การช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมโดยได้เดินทางไปมอบถุงยังชีพให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยณวัดมณีวงศ์อำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งเป็นพื้นที่ที่รับผลกระทบจากน้ำเอ่อล้นคลองและลำน้ำสาขาในช่วงที่ผ่านมา ในการลงพื้นที่ครั้งนี้รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ให้กำลังใจประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนพร้อมกับเน้นย้ำให้หน่วยงานในพื้นที่เร่งให้ความช่วยเหลือฟื้นฟูสภาพบ้านเรือนและดูแลสุขภาพของประชาชนหลังน้ำลดเพื่อให้สามารถกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติโดยเร็ว จากนั้นนางสาวศุภมาสได้เดินทางไปตรวจสอบความพร้อมและความเหมาะสมของโครงการขุดลอกคลองโกรกพระช่วงหมู่ที่สอง สาม สี่ และหก ตำบลโกรกพระ อำเภอโกรกพระ ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการสำคัญที่รัฐบาลให้การสนับสนุนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำ ลดปัญหาน้ำท่วมในฤดูฝน และเก็บกักน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้ง รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้กล่าวว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบทั้งในด้านการป้องกันและการแก้ไขปัญหาโดยจะเร่งประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ดำเนินการโครงการขุดลอกคลองโกรกพระให้แล้วเสร็จตามแผนเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนในพื้นที่อย่างยั่งยืน